สมุทรสาครครับไปที่มหาชัยครับจะพาคุณผู้ชมไปชิมข้าวต้มและข้าวแห้งปลาเก๋านะครับปลากระพงสดใหม่ที่สืบทอดความอร่อยมากว่า สามสิบ ปีครับข้าวต้มและข้าวแห้งสดใหม่น่าทานนี้เป็นฝีมือของสองแม่ลูกครับก็คืออาร์ตี้ครับคุณเอกวัฒน์อึ้งเจริญและเจ๊ไก่คุณขวัญใจอึ้งเจริญซึ่งขายดีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ
คุณเอกวัฒน์บอกว่าเป็นลูกชายคนเดียวค่ะก็เลยตั้งใจเลยนะสืบทอดสูตรเนี่ยมาจากคุณพ่อเมนูฮิตนี่ค่ะจัดไปเลยค่ะสักชามสองชามนะเราสองคนเนี่ยข้าวต้มปลาเก๋าเพราะว่าทุกโต๊ะนะคุณตรวจคุณผู้ชม
นี่
ต้องสั่งอ่ะอ่ะหรือจะเป็นข้าวต้มข้าวแห้งเป็ดกระเพาะหมูไส้อ่อนกระดูกหมูหมูสับปลากระพงหมึกกุ้งอร่อยทุกอย่างราคาสบายสบายกระเป๋าของเราเพราะว่าเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับผมและเคล็ดลับที่ทำให้ขายได้มานานขนาดนี้ก็คือความใส่ใจในคุณภาพแล้วก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเพราะว่าปลาและของทะเลด้วยนะครับแล้วก็หัวใจหลักก็คือความสดใหม่นอกจากนี้บริการดียิ้มแย้มนะครับแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านก็สบายใจด้วยครับ
เอออันนี้เคล็ดลับสำคัญนะที่ทำให้ร้านแต่ละร้านเนี่ยกลายเป็นตำนานได้พูดตรงกันทุกร้านคือเขาสนใจใส่ใจเรื่องงานบริการคุณผู้ชมค่ะแล้วมันขายดีแค่ไหนยังไงนี่ตัวคุณเอกวัฒน์บอกก็ขายวันหนึงก็ข้าวสิบกว่าโลครับเยอะนะแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างอย่างปลาเก๋าปลากระพงกระเพาะหมูไส้อ่อนหมูสับเป็ดรวมกันวันหนึ่งก็สามสิบห้ากิโลกรัมเลยค่ะ
ใช่ครับผมอยากชิมแวะไปได้เลยนะครับร้านอาร์ตี้สาขาเก้า by เจ๊ไก่อ่าหลายคนบอกว่าอะไรกันทำไมสาขาเก้าคือคำว่าสาขาเก้าในที่นี้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าหมายความว่า ไม่ได้หมายความว่ามีสาขาอื่นแต่เป็นสาขาเก้าเพราะว่าย้ายไปหลายที่ครับคุณผู้ชมในมหาชัยเนี่ยแหละมาแล้วถึงเก้าแห่งด้วยกันครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งอาร์ตี้สาขาเก้า
ค่ะ
by เจ๊ไก่มีที่นี่ที่เดียวครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ถนนเดิมบางถึงคลองจากเลียบทางรถไฟสายมหาชัยถึงวงเวียนใหญ่นะครับตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ช่วงเย็นไปแล้วครับสี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม Facebook ก็ข้าวต้มเจ๊ไก่นะครับแล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เก้า เก้า สองครับ
ค่ะชอบบรรยากาศร้านด้วยนะเมื่อกี้เห็นรถไฟอ่ะวิ่งผ่านพอดีหน้าร้านด้วยเออบรรยากาศได้เลยอ่ะเหมือนกับแบบบ้านๆสบายๆแล้วก็ลูกค้าชอบนะเห็นไหมมาอุดหนุนกันตลอดอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ